สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน เสียงเจ้าเจียวยายลินมาอีกแล้วจ้าพี่น้องจ๋ามาเบิ่งดูในกล่องนี่ยายลินได้อีหยังแน่มาอวดอะโนดน้อยๆ <laughs> ยายลิน thank you จากช่องมาดามอังกฤษชีวิตบ้านๆเนาะค่ะเนาะแล้วฝากผ้าพันคอไหมมาให้พี่น้องจ้า อันนี้ก็สิเป็นชุดไหมชุดผ้าฝ้ายเนาะค่ะเนาะค่ะ ยายลินสิมาใส่ให้พี่น้องเบิ่งว่าเป็นจังใดโอ้ยงามแท้ค่ะ สิมาใส่ให้พี่ให้น้องเบิ่งว่าเป็นจังใดเนาะค่ะเนาะสิพอดียายลินบ่เนาะคือมันสิหลวมเนาะ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาสู่ผู้สู่คน เป็นจังใดพี่น้องสวยบ่คะยายลินนุ่งให้เมืองแล้ว ก็ สมกับการรอคอยมาหลายเดือนค่ะพี่น้องคะยายลินอยากอวดพี่น้องยายลินอยากอวดแฮงค่ะพี่น้องคือสิว่ากันเนาะค่ะเนาะ นี่ก็สิเป็น <laughs> ผ้าพันคอพี่วิเพิ่นฝากมาให้พี่น้องค่ะนี่สิเป็นผ้าไหมผ้าไหมบุรีรัมย์ค่ะพี่น้องค่ะยายลินสิเอาไว้ พันคอออกงานค่ะพี่น้องค่ะงามหลายขอบบุญขอบคุณพี่วิหลายๆเด้อค่ะเด้อจากช่อง เมียฝรั่งอังกฤษชีวิตบ้านๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ช่องของเราเราก็ผ้าไหมชุดต่างๆขออนุญาตค่ะพี่น้องค่ะ นี่ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่นี่ก็เป็นเสื้อสูทค่ะพี่น้องค่ะค่ะไหมลพบุรีอันนี้ก็เสื้อสูทค่ะพี่น้องค่ะซึ่งสีใส่ได้ ทั้ง พาดไว้นี่ละ ค่ะ สิประยุกต์ใส่ได้ในยุโรป ได้อย่างสวยงามค่ะพี่น้องค่ะค่ะยายลินมักผ้าไหมแล้วก็มักผ้าฝ้ายทุกชนิดแล้วก็นี่คือครั้งแรกที่ใส่เสื้อผ้าแบบสั่งตัดนะคะซึ่งแบบเนี่ยยายลินก็มักค่ะพี่น้อง ใส่ไปงานต่างๆก็ดีว่าสิเป็นงานบุญงานวัดงานบวชงานแต่งงานงานมงคลต่างๆเนาะค่ะเนาะหรือใส่ออกงานกับชาวต่างชาตินี่ก็จะสวยโดดเด่นเฉพาะตัวเป็นเอกลักษณ์ของคนเอเชียเนาะค่ะเนาะค่ะยายลินสนับสนุนให้ทุกๆท่านที่ชื่นชอบในผ้าไหมผ้าฝ้ายก็ดีเนาะค่ะเนาะ ได้มีโอกาสได้ถักทอแล้วก็ส่งออกสู่ต่างประเทศถ้าบ่มีเฮาซื้อ คนในชุมชนก็สิบ่มีรายได้ แล้วจุดประสงค์ก็คือ หากไม่มีผู้อุดหนุน ก็ไม่มีผู้ก่อตั้ง ไม่มีผู้ทำ ดังนั้นแล้วการถักทอผ้าไหมผ้าฝ้ายต่างๆ ก็จะสูญหายไปจากวัฒนธรรมไทยของเรา ซึ่งมีมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์เนาะค่ะเนาะ ดังนั้นแล้วยายลินอยากสิเชิญชวนอ้ายน้องที่เบิ่งคลิปยายลินอยู่ มาดามต่างแดนหลายๆท่านก็ดี ได้มีโอกาสได้อุดหนุนผลิตภัณฑ์เสื้อผ้าทอมือเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดเอง ต่ำเอาเองเนาะค่ะเนาะ ได้มาสวมใส่เพื่อให้คนในชุมชนมีรายได้ แล้วก็เฮาสิคงความรักษาวัฒนธรรมของอีกส่วนหนึ่งของเอเชียของเฮาเนาะค่ะเนาะ โดยความภาคภูมิใจ มักหลายพี่น้องว่าจั่งใด พี่น้องว่าจั่งใดคลิปนี้ ยายลินเป็นบ้าอวดพี่น้อง <laughs> เมียฝรั่งมักอวด บ่มีแนวหนังอวดนำเขาดอกพี่น้อง ก็อันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะพี่น้องจ๋า ทีนี้ก็สิมาเว้าหลายๆอย่างให้พี่น้องฟังในคลิปนี้รวมๆเนาะค่ะเนาะ พี่วินี่ ช่องยูทูบของพี่วินี่ ลาวก็อยู่ประเทศอังกฤษนำกันนี่ล่ะค่ะ ลาวสิเฮ็ดเกี่ยวกับหลากหลายสไตล์ คิดว่าเพื่อนๆคือสิได้เป็นหมู่กับลาวแล้วล่ะเนาะค่ะเนาะ ดังนั้นแล้วตั้งแต่เฮ็ดช่องยูทูบมานี่ ยายลินมีโอกาสได้รู้จักหลายๆท่าน แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ปีนี้เฮาได้เฮ็ดบุญร่วมกันค่ะพี่น้องคะ พริกในสวนของยายลินขายแล้วเรียบร้อย ได้รวบรวมปัจจัยพร้อมเรียบร้อย ปีนี้สิมีเพื่อนๆจากช่องยูทูบชื่อน้องพิมพ์ พิมมาดาเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าลาวบ่ค่อยได้เข้าช่องยูทูบ ลาวยากงาน แล้วก็ช่องพี่วินี่ล่ะค่ะที่โอนเงิน โอนปัจจัยมาซอยเฮ็ดบุญกฐิน ซึ่งเงินทั้งขายพริก ทั้งเพื่อนๆร่วมบุญมา ทั้งจากทางเยอรมันก็ดี ทางฮอลแลนด์ก็ดีนะคะ เงินส่วนนี้ เหล่านี้ ยายลินขอมอบส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่เพื่อนคนหนึ่งที่ชื่อนางนันทิยา บุญมาน ลาวเพิ่งจากไปค่ะ หนึ่งในนั้นลาวก็เป็นเจ้าของเมล็ดพริกพันธุ์ที่ยายลินปลูกอยู่นี่ ดังนั้นแล้วนับแต่นี้ไปพริกที่ยายลินสินำมาแจกอ้ายน้อง ยายลินสิใช้ชื่อพริกน้องนันเนาะค่ะเนาะ ลาวได้จากโลกใบนี้ไปแล้ว ยายลินก็สิขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ให้น้องเพิ่นนำเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก่อนลาวสิจากโลกใบนี้ไป ยายลินได้มีการสื่อสารพูดคุย บอกบุญบอกทาน แล้วก็บอกจุดประสงค์ทุกอย่างเรียบร้อย นางก็อนุโมทนาบุญนำด้วยดี ด้วยสติสัมปชัญญะครบถ้วนทุกอย่างนะคะ นี่ก็ยินดีกับหมู่ที่ก่อนจากโลกใบนี้ไป ลาวก็ไปอย่างผ่องใส อย่างใจที่ สวยงามไปกับบุญกับทานที่เรามี แล้วก็เจตนาร่วมกันเนาะค่ะเนาะ บุญคือการเจตนา เจตนานั้นคือบุญเนาะค่ะเนาะ อันนี้ยายลินก็บ่แม่นผู้รู้หลายหรอกค่ะ แต่ว่าโดยความที่ถ้าบ่มีจุดนี้ เฮาก็บ่มีพลังขับเคลื่อนชีวิต บ่มีกำลังใจที่สิสู้ชีวิตไปในเมื่อทางหน้า ก็มีบุญมีทานนี่ล่ะค่ะ มีบาปบุญคุณโทษที่เฮาเฮ็ดมานี่ล่ะ ที่สิเป็นแรงขับเคลื่อนให้เฮาอีกด้านหนึ่ง เพื่อให้เฮาลุล่วงผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปด้วยดีเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ดังนั้นแล้วการที่เฮามาได้อุดหนุนผ้าไหมต่างๆ ผ้าฝ้ายต่างๆ หรือแม้กระทั่งให้งานแด่ช่างที่ตัดเสื้อเนี่ยพี่น้องคะ ช่างตัดเสื้อเป็นอีหยังที่แบบคุณภาพอีหลีพี่น้อง สวยค่ะ เป๊ะๆเลย ให้ช่างตัดเสื้อผ้าได้มีอาชีพต่อไปเนาะค่ะเนาะ ให้ลาวได้มีงานเฮ็ด ดังนั้นแล้วการซื้อขายการอุดหนุนต่างๆ ก็จะเป็นการจุนเจือกันในอีกด้านหนึ่ง เพื่อให้ช่างตัดเสื้อผ้ามีโอกาสได้ทำงานที่เขารัก แล้วก็มีอาชีพ มีรายได้ติดมือเนาะค่ะเนาะ แล้วการส่งเสริมต่างๆนี่ก็สินำเข้าสู่ชุมชนในหมู่บ้านหรือจังหวัดต่างๆ ที่ถักทอผ้าไหม ที่เพิ่นเอิ้นว่าสินค้าโอท็อป สินค้าทอมือ ที่ว่าคนในหมู่บ้านจัดตั้งกลุ่มขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ ถ้าหากว่าสามารถอุดหนุนจุนเจือกันได้ เฮาก็เฮ็ดโลดพี่น้องคะ เพื่อชุมชนของเฮาเองเนาะค่ะเนาะ ยายลินก็เอามาฝากมาต้อนให้พี่ให้น้องได้รับทราบว่า <laughs> ชีวิตของเมียฝรั่งต่างแดนนี่มีหลายๆมุมพี่น้อง มีทั้งมุมโศก มุมเศร้า มุมสู้ชีวิต มุมแบ่งปันก็หลายเด้ มุมโซโล่ก็มี <laughs> มีซุมุมพี่น้องค่ะ มีหมดซุมุม มีเอามาแบ่งมาปันให้พี่ให้น้องได้เห็นได้อ่านได้ฟังนำนะคะเนาะ เทื่อว่าคลิปใดที่ยายลินสื่อสารออกไปเว้าจาบ่ม่วน หรืออาจสิเว้าไปเนื้อเรื่องเนื้อหาอาจสิไปกระทบกระทั่ง หรือว่าไปตรงกับชีวิตของมาดามท่านใด ยายลินกราบขออภัยขออโหสิกรรมไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ ยายลินบ่ได้มีเจตนาใดๆทั้งสิ้น เพียงแต่ว่าเฮาเอาอีกมุมหนึ่งออกมาเว้ามาจาสู่กันฟัง เพื่อให้ลุงป้าอาวอาสู่ผู้สู่คนได้รับรู้อีกด้านหนึ่งของชีวิตมาดาม เพราะว่าเราไม่ใช่มีแต่สุข เราอยู่ต่างแดน เราก็มีมุมที่ลำบากสุดๆ ยุ่งยากสุดๆ มาแบ่งมาปันให้พี่น้องได้รับรู้ได้รับฟัง เพื่อเป็นวิทยาทาน ให้แก่พี่แก่น้อง ให้แก่สายฝอ ให้แก่ผู้บ่รู้ก็ดี ผู้รู้แล้วก็แฮ่งดีเนาะค่ะเนาะ ได้เรียนรู้ไปนำกัน ค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้ก็สิเป็นทั้งเอาชุดผ้าไหมผ้าฝ้ายลพบุรี ผ้าไหมบุรีรัมย์ ผ้าไหมสุรินทร์ ผ้าไหมทอมือ ผ้าไหมแท้ มีคิดต่างๆ มาอวดมาอ้างให้พี่ให้น้องได้รับรู้แล้ว ก็มาประชาสัมพันธ์ถึงเรื่องราวดีๆ ให้พี่ให้น้องได้รับฟังไปนำกัน แล้วก็อยากสิบอกให้พี่ให้น้องได้ร่วมอนุโมทนาบุญกฐินปีนี้กับยายลินเนาะค่ะเนาะ ว่าเอาไปไสแหน่ ได้เงินหลายปานใด ได้เงินรวมทั้งหมด 11,339 บาทค่ะ 1,339 บาทนี้ ยายรินได้ส่งไปให้บุคคลท่านหนึ่ง ซึ่งมีโอกาสได้หุงหาอาหารไปแจกจ่ายให้แก่น้องหมาจรจัด น้องแมวจรจัดตามถนนหนทางเนาะค่ะเนาะ ยายลินทำทาน ซึ่งบ่แม่นยายลินคนเดียวที่เฮ็ดจุดนี้ ก็หมู่พวกที่อนุโมทนาบุญมาแล้วก็ส่งปัจจัยมาให้เนาะค่ะเนาะ ส่วนปลาย 10,000 ไปเนี่ย 1,339 บาทเนี่ย ยายลินก็เอาไปเป็นซื้ออาหารให้หมาจร ให้แมวจรเนาะค่ะเนาะ ส่วน 10,000 บาทนี่ ยายลินก็แบ่งไปสามวัดค่ะพี่น้อง สามวัดนำกันนะคะ วัดแรกก็คือวัดบ้านโนนนาพวงที่ยายลินอยู่ นั่นก็คือ ซื้อดินถมที่ช่วยวัด เป็นเงินจำนวน 4,000 บาทเนาะค่ะเนาะ ส่วนอีก 3,500 บาท ยายลินก็นำไปถวายแด่ให้แม่ไปค่ะพี่น้อง ให้แม่ยายลินไปถวายแด่วัดท่าสง่า บ้านหนองอ้อ ขออภัยค่ะ บ้านหนองอ้อนะคะ ที่จังหวัดชัยภูมิ 3,500 บาท ช่วยสร้างศาลาวัดค่ะพี่น้องคะ กองที่สาม ยายลินเอาไปไส ยายลินเอาไปวัดเขาจอมจ้อง หม่องยายลินเฮ็ดคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งนั่นล่ะค่ะ 2,500 บาท ไปซอยเพิ่นสร้างเพิ่นแปลงอยู่เทิงนั้นเนาะค่ะเนาะ ตามที่เพิ่นสิปรารถนา แล้วเงินอีกส่วนหนึ่ง ยายลินก็ได้ส่งไปสร้างห้องน้ำ ส่วนที่ขายพริกได้อีกบางส่วนเนาะค่ะเนาะ ได้ส่งไปสร้างห้องน้ำให้แก่วัดป่าที่อำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตรนะคะ ค่ะ ยายลินจำชื่อวัดบ่ได้ <laughs> ค่ะ เอาไปซอยสร้างสุขา เพื่อให้ได้ใช้ประโยชน์ต่างๆ เนาะค่ะเนาะ เพิ่นเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรม หรือเป็นวัดที่สร้างใหม่ ซึ่งก็ยังขาดแคลนห้องสุขาใช้แยกระหว่างพระภิกษุกับญาติโยมเนาะค่ะเนาะ ยายลินก็เลยมีโอกาสได้ซอยไปหม่องนี้ นี่ล่ะค่ะ ปลูกพริกปีนี้ได้หยังแหน่ เอาไปไสแหน่ เอามาแจกมาแบ่งมาปันให้พี่ให้น้องได้รับทราบรับรู้อนุโมทนาบุญกับสิ่งดีๆ ไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ชีวิตมันสั้นพี่น้องคะ เราจะอยู่ถึงวันพรุ่งนี้หรือเปล่าไม่มีใครรู้ ดังนั้นแล้ววันนี้คุณมีโอกาสที่จะทำสิ่งดีๆ แม้นว่าสิ่งดีๆ ที่จะต้องทำไม่จำเป็นต้องใช้เงินค่ะพี่น้องคะ แค่ปรารถนาดีต่อกัน เฮาก็ได้เฮ็ดดีแล้วพี่น้อง ดังนั้นแล้วพริกปีนี้ของยายลิน ชื่นชมค่ะ ชื่นชม ปลูกบ่หลาย ปลูกเล่นๆ แต่ยายลินและพรรคพวกเพื่อนๆ ก็ได้ไปซอยหลายหม่องหลายบ่อน จั่งใดก็ขออนุโมทนาบุญ แล้วก็ขอให้ผลบุญนี้เผื่อแผ่ไปถึงอ้ายน้องลุงป้าอาวอาสู่ผู้สู่คน ทั้งบิดามารดา ครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน ก็ขอให้มาร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกัน ร่วมเป็นสักขีพยานในการทำความดีในแต่ละครั้งด้วยนะคะ ขอผลบุญนี้ส่งให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ทั้งที่ข้าพเจ้าได้เจตนาล่วงเกินไว้ก็ดี ไม่ได้เจตนาก็ดี ก็ขอให้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลนี้ อันทุกๆชีวิตบ่ว่าสิยังอยู่หรือว่าล่วงลับไปแล้ว หากมีทุกข์ก็ขอให้พ้นทุกข์นะคะ หากมีความสุขก็ขอให้สุขยิ่งๆขึ้นไป ขอให้อ้ายน้องสู่ผู้สู่คนโชคดีมีชัย รักษาสุขภาพด้วยนะคะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ ยายลินจวดๆหลายเติบมื้อนี้ ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย